ถ้าคุณอยากจะพูดว่า มีอะไรที่ไม่กินไหมอย่างเช่นเวลาเราไปร้านอาหารหรือไปอะไรสักอย่างแล้วเราสงสัยว่าเออพี่มีอะไรที่ไม่กินหรือว่ากินไม่ได้ไหมก็คือในกรณีแบบบางคนเขาอาจจะไม่กินไม่กินถั่วคือแบบไม่กินของเผ็ดเอ้ยมันมันเผ็ดผมไม่กินผมกินไม่ได้หรือ เอ่อบางคนกินไม่ได้เพราะว่าแพ้บางคนแพ้กุ้งแพ้อาหารทะเลอย่างเงี้ยเราจะพูดว่ายังไงดีครับ 안녕하세요 여러분 สวัสดีนะครับผมพบกับผมนะครับโอจาก Learnkorean Together และวันนี้ก็นำสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆทุกๆคนอีกแล้วนะครับวันนี้ผม มาในธีมที่แบบว่าเพื่อนลองคิดนะครับว่าถ้าเราจะพูดแบบว่าอย่างที่บอกแหละไปกับเพื่อนหรือไปกินข้าวหรือไปอะไรแล้วถามว่าเออพี่มีอะไรที่แบบไม่กินไหมเราจะพูดว่ายังไงดีครับ มีอะไรที่ไม่กินไหมแบบพี่กินอะไรไม่ได้สักอันไหมเราจะพูดว่าไงสมมุตินะครับลองคิดดูนะครับคิดตามนะครับ อืมอะไรดีว่ามีอะไรที่ไม่กินไหม อะไรที่ไม่กิน 뭐 안 먹고 있어 อย่างนี้ถูกไหม <laughs> ใครพูดอย่างนี้คือแบบเอ้ยมันไม่ใช่นะสมมติเราจะพูด뭐 안 먹고 있어 มันจะแบบแปลกๆไหม <laughs> แต่ถามว่าอาจจะสื่อได้ไหมก็พอจะสื่อได้แต่ที่เขาพูดกันจริงๆเขาจะพูดว่าอย่างนี้นะครับ 못 먹는 음식 있어요 못 먹는 음식 있어요 ก็คือออกว่าไม่ใช่ออกว่าหมดที่มันเป็นหมดแต่ว่าพอบวกกับ먹다ปุ๊บมันจะเป็น못 먹는 음식 있어요 ก็คือถามว่า มีอาหารหรืออะไรที่กินไม่ได้ไหมเดี๋ยวเราไปดูคำที่มันใกล้ๆกันอีกหรือว่าคำที่มีความหมายใกล้เคียงกันหรือใช้ในบทเดียวกันดีกว่านะครับเช่นคำนี้ 싫어하는 음식 있어요 싫어하는 음식 있어요 คือเหมือนอารมณ์แบบแหยงหรือแบบไม่ชอบนั่นแหละนะมีอะไรที่แบบไม่ชอบอาหารอะไรสักอย่างไหมครับบางบางคนแบบไม่ชอบอ่า คมถังนะฮะรู้จักไหมครับที่แบบไม่ใช่ไม่ใช่หมีนะหรือแบบไม่ชอบแบบแมวงโกอันแมวงโกชิโรโยอย่างเงี้ยผมผมไม่ชอบของเผ็ดๆเลยนะครับนะ แล้วคำถัดไปครับ 먹지 못하는 음식 있어요 먹지 못하는 음식 있어요 นะครับแบบมีอะไรที่แบบกินไม่ได้หรือแบบไม่กินไหม 먹지 못하는 음식 있어요 ตรงนี้ ไม่ออกว่าหมดฮานึนนะครับออกว่าหมดฮานึนนะครับหมดฮานึน음식 있어요นะครับ 알레르기 때문에 못 먹는 음식 있어요 알레르기 때문에 못 먹는 음식 있어요 ก็คือ 알레르기 เนี่ยก็หมายถึงแบบภูมิแพ้นะหมายถึงแพ้นะ 알레르기 때문에 คือพี่แพ้อาหารอะไรหรือเปล่าครับบางคนแพ้อาหารทะเลหรือว่าแพ้อ่าเพ่นะเพ่หมายถึงแบบปลาดิบเนื้อปลาดิบบางคนไม่กินแบบไม่กินกินไม่ได้กินแล้วอ้วกอะไรเงี้ยฮะก็อาจจะมีเหมือนกันนะครับ เรามาดูแกรมมาที่เกี่ยวกับการพูดอย่างนี้หน่อยนะครับเริ่มจากคำว่านึ่นนะครับนึ่นเนี่ยมันจะเป็นการใช้ต่อกับคำกริยานะครับแล้วก็คำกริยาที่ตัดดาออกแล้วเติมนึ่นนะครับแล้วก็ตามด้วยคำนามนะครับก็จะมีความหมายว่า สิ่งที่กริยานะครับอย่างเช่นสมมติเราบอกว่า อย่างเช่น좋아하다บวกกับ책 책ที่เป็นหนังสือใช่ไหมครับเราบอกว่า좋아하는 책อ่าก็คือหนังสือที่กริยานี้ใช่ไหมกริยานี้좋아하다แปลว่าชอบหนังสือที่ชอบอย่างเช่นสมมติเราจะถามว่า좋아하는 책 뭐예요หนังสือที่ชอบคืออะไรเหรอครับหนังสือที่ชอบคืออะไรเหรอครับเดี๋ยวเราไปดูต่อไปนะครับ สมมุติคราวนี้สมมุติมีคนถามเรา เพราะเราถามได้เราก็จะรู้ว่าอ๋อเขาถามว่าอย่างนี้เองเราจะบอกว่าผมเนี่ยกินอันนี้อันนี้ไม่ได้นะครับ สมมติเราบอกว่าเราไม่กินเอ่อเราไม่กินอย่างที่ผมบอกว่าเนื้อดิบใช่ไหมเนื้อปลาดิบเนี่ยผมไม่กินเนื้อปลาดิบไม่กินปลาดิบสมมติว่าเราจะไม่กินเราจะตอบว่าอย่างนี้นะครับ 네 저는 회를 못 먹어요 네 ก็คือสมมติเขาถามเราตอบเราตอบครับผมก็คือเขาถามว่ามีหรือเปล่าเราก็บอกว่า 네 저는 회를 못 먹어요 ก็คืออย่าลืมนะครับอย่าว่าหมด먹어요นะ 못 먹어요นะมนมนเลยครับมันมนมันมนมนนะ저는 회를 못 먹어요ก็หมายถึงเรากินเนื้อปลาดิบไม่ได้เราไม่กินเราไม่กินนะ ส่วนถ้าเราจะตอบว่าเราแพ้อาหารอะไรก็ให้ตอบแบบนี้นะครับ 저는 알레르기 때문에 회를 못 먹어요. 저는 알레르기 때문에 회를 못 먹어요 ก็คือผมแพ้เนื้อปลาดิบอ่าหรือว่าฉันแพ้เนื้อปลาดิบค่ะนะครับ 못 먹지 않지만 해산물을 굉장히 싫어해요 ก็ไม่ใช่ว่ากินไม่ได้แต่แบบว่าแค่ไม่ชอบนะครับคือแบบบางคนเลยบอกว่าเออ กินนะกินได้นะแต่แบบเออไม่ก็ไม่ได้ใช่ว่าไม่ชอบอะแต่แบบว่าก็ไม่ใช่ว่ากินไม่ได้แต่ไม่ชอบนะครับหรือถ้าเป็นคนบอกว่าผมกินได้หมดเลย ผมนี่แบบมาเลยนะเยอะแค่ไหนก็กินได้ก็ตอบเขาไป아니요เขาจะถามว่ากินได้ไหมนะ못 먹는 음식 못 먹는 음식 있어요อย่างเงี้ยเราจะตอบว่า 아니요 못 먹는 음식 없어요ก็ตรงตัวนะ아니요คือแบบไม่ไหมครับ아니요 못 먹는 음식 없어요ก็คือว่าไม่มีอะไรที่กินไม่ได้ครับผมกินได้หมดเลย มาเลย ก็มาดูคำกริยาที่ใช้ในตัวนี้กันบ้างนะครับ หลังจากที่คุยกันไปเนาะก็จะมีศัพท์คำว่า 먹다กินนะครับคำนี้ แล้วก็음식ที่พูดบ่อยๆก็คืออาหารนะครับ แล้วก็싫어하다นะครับ싫어하다ก็คือเกลียดนะครับ หรือแบบไม่ชอบนะครับ แล้วก็알레르기นะครับ ก็알레르기ก็หมายถึงแบบภูมิแพ้หรือว่าแบบแพ้อะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็때문에หรือว่า기 때문에 때문에ตัวนี้ก็จะหมายถึงเพราะว่านะครับ เมื่อกี้พูดถึง회ใช่ไหมครับ ก็คือหมายถึงเนื้อปลาดิบครับ แล้วก็굉장히นะครับ ตัวนี้ออกเขียน굉장히แต่พูดรัวๆนะเป็น굉장히 굉장히อย่างนี้นะครับ แปลว่ามากๆเลยแบบสุดๆเลยนะครับ อย่างเช่น굉장히 좋아요 굉장히 싫어요 굉장히 좋아요นะแล้วก็เอ่อ없다ก็แปลว่าไม่มีนะครับ อ่าเป็นยังไงบ้างครับกับเนื้อหาสาระดีๆวันนี้ที่ทำให้อ่าคนที่ฟังอยู่นะเพื่อนๆที่ฟังอยู่เนี่ยสามารถนำเอาไปพูดได้ว่าเกลียดหรือไม่ชอบอะไรหรือแบบว่ากินอะไรไม่ได้หรือเราจะตอบเขาว่าเออผมกินได้หมดหรือแบบอะไรอย่างนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ สำหรับใครที่ดูแล้วชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเนื้อหาสาระดีๆอย่างนี้หน่อยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำต่อไปและเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้รอไปก่อน <laughs> วันนี้ลาไปก่อนนะครับ คือรอมทำให้ชิกันตัวมานายโยอันยอง สวัสดีครับ